โบราณจะใช้เหง้าของพุทธรักษาต้มดื่มแก้อาการตับอักเสบ ตับอักเสบติดเชื้อ ตับอักเสบเฉียบพลัน ดีซ่าน โตเหลือง ดื่มเช้าแลง หายดีนักแล กราบสวัสดีครับ ผมพ่อโยบ้านคำบง สงยางศรีเมืองใหม่คือเก่าครับผม มื้อนี้ผมมีพุทธรักษามาฝากครับผม พุทธรักษาเป็นยารสเย็นฝาด ใช้เหง้าต้มดื่ม ซ่อยขับเหงื่อขับปัสสาวะ ลดไข้ แก้บวมตามร่างกาย ต้มดื่มแก้วัณโรค แก้ไอ แก้อาการกระอักเลือด ไอเป็นเลือด ใช้เป็นยาบำรุงปอด ซ่อยแก้ประจำเดือนมาบ่ปกติ แก้ตกขาวในสตรี แก้ประจำเดือนมาบ่หยุดครับผม ใบแก้อาเจียน แก้จุกเสียด แก้ท้องเสีย ตำคั้น ดอกใช้ห้ามเลือด แก้แผลอักเสบ สำหรับกับผมพ่อโย มื้อนี้คงไว้แค่นี้ก่อนครับ กราบสวัสดีครับ